สนับสนุนโดย เอ ไอ เอ Vitality Unit Link
จริงๆอะถ้าเรามาในเวเนี้ยส่วนใหญ่นะคุณอา
อืม
เราก็ไปสานต่อธุรกิจถูกไหมคุณอา
ถูก ถูก
ของที่บ้านไปแต่ทำไมเราถึงอยากจะมาเป็นดารานักแสดง
เออ
โอ้จริงๆถ้าเล่าค่ะคุณอากับพี่แพทตั้งแต่เด็กอ่ะหนูชอบมีความคิดว่าแบบเอ้ยอยากมี moment ที่เหมือนแบบคนมาขอถ่ายรูปเหมือนอะไรแบบนี้แล้วก็
เออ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 
รู้สึกว่าเป็นเหมือนความฝันว่าแบบอ่ะพูดจริงๆคือเหมือนอยากมีชื่อเสียงคือเป็นตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นเพราะหนึ่งโดนบูลลี่ค่ะแล้วก็เลยคิดว่าอาจจะทำให้เป็นสิ่งที่เราขาดหายตอน
อืม
อืม
เด็กๆก็เลยอยากจะมีตรงนี้เพื่อ validate ตัวเองหรือเปล่าเลยก็เป็นคำถามที่ถามตัวเองอยู่ก็รู้สึกว่าอยากเป็นตั้งแต่เด็กแต่ว่าก็รู้สึกรักการแสดงด้วยค่ะหรือการอยู่หน้ากล้องอะไรเงี้ยมันเหมือนทำแล้วมีความสุขค่ะแต่อากงก็ไม่ยอมรับค่ะพี่แพทกับคุณอาแบบตอนแรกอากงไม่ยอมรับเลยอากงก็ไม่อยากให้เข้ามาในวงการจนหนูก็เหมือนทำละครเวทีของตัวเองแล้วอากงก็เหมือนเห็นว่าเอ้ยเขาชอบสิ่งนี้จริงๆอันนั้นก็คือเป็นจุดเปลี่ยนเลยค่ะที่ทำให้อากงแบบเปิดใจมากขึ้น
เออ อืม เราเข้าใจอากงเลยเพราะว่าเออเอวาจะไปทำทำไม เพราะว่าแค่ แค่ซาร่าของเราเราก็ขายปีหนึ่งหมื่นล้านแล้วอ่ะ
อืม
เออเอวาจะเอาเท่าไหร่ให้บอกเอออันนี้ทำไมจะต้องไปแสดงหนัง
มันหนูแค่รู้สึกว่าหนู passion เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะแล้วก็แบบเหมือนเวลาเราทำเรามีความสุขรู้สึกว่ามันคือหนูรู้สึกว่าชีวิตคนเราอ่ะเราต้องทำงานเยอะมากตลอดชีวิตจริงๆเหมือนเราเรียนถึงสมมติอายุยี่สิบสามใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็ต้องทำงานจนเกือบหกสิบกว่าจะเกษียณก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้ทำงานที่ตัวเองมีความสุขมันคือกำไรชีวิตค่ะเพราะเหมือนเราต้องใช้เวลาทั้งชีวิตกับการทำงาน
อืม อืม
หนูก็เลยคิดว่าแบบอยากทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็เหมือนทุกวันนี้หนูก็ช่วยโปรโมทที่บ้านด้วยก็พยายามเหมือนเป็นภาพลักษณ์ของบริษัทแล้วก็โปรโมทให้โดยเฉพาะให้เด็กๆรุ่นใหม่รู้จักยามากขึ้นอะไรเงี้ยก็พยายามช่วยที่บ้านไปด้วย
อืม
โอ้ยอืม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 ดีดีดี
ดีมาก แล้วถ้าเกิดอะถ้าเกิดอากงเขาไม่อยากให้เราเป็นแบบนักแสดงอากงอยากให้เราทำอะไร
เออ
โหทำที่บ้านเลยค่ะ อากงอยากให้ทำงานที่บริษัทเลยทุกวันนี้อากงก็ยังพูดอยู่เลยว่าเมื่อไหร่จะเลิกทำ YouTube แล้วกลับมา <laughs> กลับมาทำที่บ้านสักทีอะไรอย่างเงี้ยอากงก็ยังพูดอยู่แต่ว่าเป้าหมายปลายทางท้ายที่สุดแล้วทุกคนในครอบครัวอากงมีหลานทั้งหมดสิบสองคนค่ะสิบสองคนก็มั่นใจอยู่แล้วว่าท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายก็คือจะกลับมาช่วยที่บ้านค่ะ
อ่า อืม เนาะ
ทีนี้จากการทำ YouTube ก็ทำให้ไปมีความรักเกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือหือเอ่อไปเจอ YouTuber อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวต่างชาติมี follower สิบสี่ ล้าน subscribers
ใช่ค่ะ สุดยอดมาก
อือหือ
คือการพบรักครั้งนี้มันก็ไม่ได้ smooth ไม่ได้หมายความว่าที่บ้าน เขาจะแบบโอเคเลยลูกแบบนั้นด้วย
อือหือ
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับเขาคนนี้เลยดีกว่าค่ะ
ครับ
คุณเนทนะคะคุณเนทนาธานหรือว่า MyMateNate นะคะเชิญเลยค่ะ
เนทนาธานสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสองคนนี้ไปเจอกันได้ยังไงคะ
อืม
ครั้งแรกครั้งแรกที่เจอกัน ผมเป็นผู้จัดรายการมวยที่เอา YouTuber มาชกชกมวยกันครับ
อ่าโอเค
อ่า
และวันนั้นมันคือซีซั่นสอง
อืม
คนหนึ่งที่กำลังจะชกในงานมวย เขาก็พาน้องเอวามาด้วย
อืม
คือเขาพาแบบเป็นเป็นเพื่อนที่มาช่วยทายมาเป็นกำลังใจให้
เหรอ อ๋อเอวามาทำคอนเทนต์
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอวาไปทำ
อ๋อ
ไปทำคอนเทนต์ที่นั่น
คอนเทนต์ ก่อนเพื่อนของเอวาจะขึ้นชก เขาก็เลยมาแนะนำเอ้ยเนทนี่คือเอวานะครับเราก็สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักคือแบบคนนี้สวย แต่แบบ
เอ้ย
อืม
ตอนนั้นผมกำลังจัดงาน
อืมอืม
ผมก็เลยต้องไปในเน้นกันจัดจัดงานเลย ครั้งแรกเราเจอกัน
แป๊บเดียวใช่ค่ะ
สามสิบวิมั้ง
อืม
แล้วหลัง
แต่ว่าความรู้สึกตอนนั้นก็คือมีความรู้สึกเฮ้ย
ชอบ
โอ้โหคนนี้สวยเลยครับน่ารักเลย
ชอบ คนนี้สวยเลย และเอวารู้สึกยังไงกับเน็ตตอนนั้นพอ first impression ของเราเนี่ย
อืม จริงๆตอนหนูอยู่มัธยมหนูเคยดูช่องพี่เนทอยู่ค่ะ
อ่า
ใช่เคยดูช่องพี่เนทก็แล้วก็เคยเล่าให้เขาฟังอยู่ว่าเคยดู
รู้สึกแก่
<laughs> เคยดูช่องพี่เนทอยู่อะไรแบบนี้แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหมายถึงตอนนั้นก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมเขาเก่งจังเลยเป็น YouTuber แล้วจัดงานใหญ่ขนาดนี้ก็รู้สึกชื่นชมค่ะตอนนั้น
อืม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 
แล้วมันมาสานต่อกันยังไงจนถึงวันนี้คะ
อืม
วันนั้นตอนที่คุยสามสิบวิที่งานมวยเขาบอกว่าเขาว่า
สามสิบวิ
ที่บ้านมีมีโรงแรมที่ภูเก็ตถ้าทีมงานอยากไปถ่ายงานที่นู่นไปได้ ก็เลยจำไว้แล้วหลังจากงานมวยเราไม่ได้เจอกันประมาณสองสามเดือนมั้งใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะไม่ได้เจอเลยแล้วก็เหมือน
อืม
หนูส่งข้อความไปใช่หนูก็ส่งข้อความไปว่าแบบเอ้ยอยากถ่ายคลิปด้วยกันที่ภูเก็ตไหมประมาณนี้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่หนูเริ่มทำ
ใช่
YouTube แล้วก็กำลังหาอยู่ว่าแบบจะทำยังไงให้ช่องเราแบบเติบโตมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
มันต้องแบบ เขาเรียกมา X กันเนาะ
ใช่ก็เลยแบบอุ้ยมา
ใช่ใช่
อ๋อมา collab กันเนาะ
collab กันได้ไหมคะอะไรอย่างนี้พี่เนทก็เลยบอกว่าเออทีมงานเขามี plan จะลงไปภูเก็ตพอดีแล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นขอแบบมาพักที่โรงแรมของหนูได้ไหมอะไรแบบนี้
ใช่
เออเออเข้าใจเออ
เออ
เข้าใจ
เพราะหนู
ก็เลย
ทำ
ก็เป็นคน
ใช่
ธุรกิจ
offer ใช่หนูก็เป็นคน offer แบบเออหนูมีโรงแรมที่นี่นะเผื่อสนใจเขาได้ให้โปรโมทโรงแรมหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
โอ้
ใช่แล้วพี่เนยก็เลยแบบเออดีเลยหาอยู่พอดีอะไรแบบนี้
เนี่ย เออ
โอ
ก็เลยแบบหา
้
บังเอิญพอดีเลย
บังเอิญมากอ่ะ
มันลงตัว
ใช่ครับ
ใช่บังเอิญมาก
มันบังเอิญจริงหรือเปล่าพอดีจริงหรือเปล่าเนทหรือว่าตอนนั้น
เฮ้ย
เอออันนี้ไม่รู้
มีมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
คือณณณตอนนั้นยังไม่รู้จักนิสัยหรืออะไรเลยคือผมแค่รู้โอเคจำได้เคยเจอเขาครั้งนั้นครั้งนี้เราก็อยู่ภูเก็ตพอดีอยากจะถ่ายแต่พอเจอกันแล้วได้มีโอกาสคุยกันจริงจังไม่ใช่
อ๋อ อ่า
อ่า
ผ่านแป๊บเดียวสามสิบวิ
อืม
อ่าโอเคโอเคโอเคเอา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 เป็น
อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ <laughs> ใช่ครับ
อ่าอ่ะบังเอิญอ่ะเสร็จแล้วพอไปภูเก็ต
ว่าบังเอิญจริงๆอ่า อืม
ครับ
ได้คุยกันมากขึ้น
โอ้อ่าเราถ่ายคอนเทนต์เราถ่ายคอนเทนต์เล่นซ่อนแอบทางจังหวัดภูเก็ต
โอ้คุยเยอะเลย อืม
ฮะ
ผมขับมอเตอร์ไซค์น้องเขาก็นั่งที่หลัง
ตอนท้ายอยู่
แล้วเราก็ขับออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อหาที่แอบในภูเก็ต แล้วระหว่างทางเราก็
แล้วเราก็คุยกันเพราะไม่รู้จะคุยกับใครมอเตอร์ไซค์เล่นโทรศัพท์ก็ไม่ได้ก็เลยแบบชวนเรื่องคุยหาเรื่องคุยไปเรื่อยๆค่ะก็เลยรู้ว่าแบบเฮ้ยเรามีอะไรที่เหมือนกันเยอะมากเลยแบบชอบดูหนังเหมือนกันฟังเพลงเหมือนกันชอบแบบ
คุย ใช่ ใช่ โอ้โห
งานการแสดงเหมือนกันหรือครอบครัวก็ยังมีพี่น้องสี่คนเหมือนกันเลยค่ะอะไรแบบนี้
ใช่
แล้วเราคุยกันยังไงว่าอ่ะบางทีก็เป็นเพื่อนกันก็ได้อ่ะแล้วอาจจะโอเคคุยกันถูกคองั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะกับอีก
ใช่
อืม
อันนึงคือ เราอยากศึกษากันนะ
เออ
อ่า
อ่า
มันเริ่มจากเป็นเพื่อนก่อน
เทศ ใช่เริ่มเป็นเพื่อนแต่นี่แบบอยากศึกษาเป็นมากกว่านั้น พอรู้นิสัยอยู่แล้วพอพอคุยเรื่องเป้าหมายชีวิตอะไรหลายอย่างว่าโอ้คนนี้ไม่ธรรมดาก็เลย มุ่งหน้าไปจีบเลยครับ
เออเหรอ
ใช่ครับใช่
รู้ไหมว่าเขาเป็นลูกสาวใคร
อ่ะตอนนั้นไม่รู้เลยครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้
ไม่รู้เลยครับใช่ครับ
แน่ใจนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเพราะว่าตอนที่ผมมาเมืองไทยผมอยู่ในโลกออนไลน์ผมไม่เคยดูผมไม่ไม่เคยมีทีวีในบ้านเลยครับไม่ได้ดูรายการทีวีอะไรเลยผมแค่ดูออนไลน์แล้วตอนนั้นแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า
ผมแค่เน้นงานอย่างเดียวเลยครับแต่พอเจอกันแล้วรู้คือแบบโอ้เขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่อันนี้ยิ่งไม่ธรรมดาครับ
งานงานของเรา ไอ้ ไม่ธรรมดา
ใช่ครับใช่
ไปรู้ตอนไหนไปรู้ตอนไหนว่าเขาคือลูกสาวบริษัทยา
โอ้
จากทีมงาน
ยักษ์ใหญ่
น่าจะจากทีมงานตอนที่เราไปภูเก็ตแล้วเห็นโรงแรมแล้วก็คุยกันแบบทุกอย่างเลยครับ
ใช่ <laughs> จำได้
เออจะต้องสงต้องสงสัยสิบอกอุ้ย
ใช่
อะไรเนี่ยบ้านอยู่เป็นเจ้าของโรงแรมบ้านอยู่ทำธุรกิจอะไรนี่อะไรมันมันมันต้องถามอยู่แล้วอ่ะใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เออเออแล้วก็แล้วก็รู้รู้ตอนนั้นเลยว่าเขาเป็นลูกสาวห้างห้างยา
อึ้งเลยครับตกใจใช่ครับ
ถอยไหมคิดว่าอุ้ย
ไม่
อุ้ย
ไม่ถอยครับ
ขนลุกอะถ้าถอยก่อนอย่างนี้ไหมหรือว่าไปต่อคะ
<laughs> ไปต่อครับ ใช่ <laughs>
มันอืมมันจะถูกนินทาไหมเนทว่า
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยหรือว่าไป เออหวังเงินทองบ้านเขา
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ